สวัสดีครับ พบกับคลิปวิเคราะห์ทองคำประจำวันที่ เจ็ด เดือน เจ็ด นะครับ โปร เจ็ดเจ็ดเจ็ด จะมีหรือเปล่านะวันนี้กับ Non-Farm Payroll ช่วง หนึ่งทุ่มครึ่งนะครับ เดี๋ยวเราไปดูเรื่องของแนวรับแนวต้านกันก่อนเหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้เนี่ยแนวรับที่เห็นเลยนะ แนวสำคัญเลย หนึ่งเก้าศูนย์ห้า นะ ผมเห็นแค่ราคาเดียวเลย เพราะว่าถ้าราคานี้หลุดเนี่ย มันอาจจะไหลหลุด หนึ่งพันเก้าร้อย ไปเลย คิดว่าไอ้ หนึ่งพันเก้าร้อยสาม หนึ่งพันเก้าร้อยสี่ หรือ หนึ่งพันเก้าร้อย ใดๆเนี่ย ไม่น่าจะรับอยู่นะครับ วันนี้ข่าว Non-Farm เนี่ยอาจจะมีผลในการวิ่งระดับ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า เหรียญได้นะ ดังนั้นโซนแนวรับ หนึ่งพันเก้าร้อยห้า จะเป็นแนวรับแรกที่สำคัญนะครับ หลุดโซนนี้แนวรับถัดลงไปน่าจะไหลถึง หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสาม นะ แล้วถ้าหลุดแนวรับ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสาม เนี่ยอาจจะเจอกันที่ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเอ็ด หนึ่งแปดแปดหนึ่ง นะ ถ้าหลุดสองแนวนี้เดี๋ยวเราค่อยไปว่ากัน เพราะว่าวันนี้วิ่งให้ตายยังไงก็ไม่น่าจะพ้นสองแนวสามแนวนี้แล้วนะครับ หนึ่งพันเก้าร้อย หนึ่งพันเก้าร้อยห้า เนี่ย หนึ่งแปดเก้าสี่ แล้วก็ หนึ่งแปดแปดหนึ่ง ไม่น่าจะหลุดสี่แนวรับนี้แหละนะครับ ส่วนแนวต้านข้างบนนะตอนนี้โซน หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ ยังเป็นหนึ่งต้านแรก ที่มันวนเวียนอยู่ตั้งแต่เมื่อคืนเนี่ยนะราคาปิดอยู่โซน หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ เนี่ยดังนั้นโซน หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ ตรงนี้เป็นหนึ่งแนวต้านแรก แนวต้านที่สองคือโซน หนึ่งพันเก้าร้อยสิบห้า แนวต้านเล็กๆนะครับ ถัดไปเป็น หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบแปด ตรงนั้นจะชิดแนวต้านและแนว trend line แล้วนะครับ คือจริงๆโซน หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบแปด หรือ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ เนี่ยมันคือโซนเดียวกันแหละ แต่ว่าผมเอาเป๊ะๆคือโซนประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบแปด จะชิดแนว trend line นะ ผ่าน หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบแปด ขึ้นไป มันจะเป็นโซน หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบห้า และ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ นะครับ ซึ่งถ้าวันนี้ผ่านจริงๆเนี่ย สมมุตินะ มันก็ขึ้นเต็มที่ไม่น่าจะเกิน หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ เหมือนกัน ไม่น่าจะเกิน หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ ในวันนี้นะครับ ผมว่าขึ้นเต็มที่ก็คือ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ จากบริเวณเนี้ยขึ้นไปได้มากสุดก็แค่นั้นนะประมาณสักไม่เกิน สามสิบ เหรียญหรอกนะครับ ก็คิดว่าโซนแนวรับแนวต้านชุดเนี้ยใช้ได้ ไม่น่าจะผิดพลาดไปจากโซนต่างๆเหล่านี้เท่าไหร่ในวันนี้นะ จบสัปดาห์นี้นะนะครับ น่าจะอยู่แค่ประมาณนี้ก่อน แต่ว่าจบสัปดาห์นี้ก็กลายเป็นตัวแตกหักไปแล้วนะ ว่าหลังจากนี้จะลงไปเล่น หนึ่งพันแปดร้อย หรือจะกลับไป สองพัน นะครับสำหรับชุดแนวรับแนวต้านนี้ ทีนี้มาดูส่วนของคนที่มีออเดอร์มานะครับ คนที่ buy มา buy มาต่ำ หนึ่งพันเก้าร้อยห้า หนึ่งพันเก้าร้อย หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบห้า สามสี่ชุดแนวรับบริเวณนี้เนี่ย ตรงเนี้ยเป็นจุดแนวรับสำคัญ หนึ่งพันเก้าร้อยห้า ห้ามหลุดเด็ดขาด เพราะถ้าหลุดเนี่ยมันมีสิทธิ์ไหล ไหลด้วยข่าวนี่แหละนะครับ ซึ่งสถานการณ์เดียวเลยนะตอนนี้ต้องลุ้นก่อนว่าไม่ให้หลุด และให้มันพยายามไต่ขึ้นไปก่อน พยายามให้มันไต่ขึ้นไปก่อน ผ่าน สิบ ไป สิบห้า ไป ยี่สิบ แล้วเดี๋ยวค่อยไปวัดกันเอาตอนข่าวก็ได้ ว่าจาก ยี่สิบ เนี่ยจะไป สาม สี่สิบ หรือจาก ยี่สิบ จะลงมา หนึ่งพันเก้าร้อย มันก็ยังพอได้ลุ้นไง แต่ถ้ามันอยู่ราคาโซนเนี้ยไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ จนถึงเวลาข่าวเนี่ย ขา buy ลุ้นยาก ขา buy จะเริ่มลุ้นยาก เพราะมันมีสิทธิ์ที่จะแบบไม่ผ่านแค่ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ แล้วก็ไหลลงไปเลย ลงไป หนึ่งแปดแปดหนึ่ง หนึ่งเก้าเก้าสาม อะไรเงี้ย อ่ะ หนึ่งแปดเก้าสาม อะไรเงี้ย มีสิทธิ์เกิดขึ้นได้ ติดดอยข้างบนเนี่ย ต้องลุ้นแค่รับตรงนี้ หนึ่งพันเก้าร้อยห้า มันยังมีสิทธิ์ทะยานไปหา สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบแปด ได้อยู่นะครับ คนที่ติดดอยข้างบนเนี่ยยังมีสิทธิ์ที่จะหลุดได้นะ ทั้งข่าวก็ดีหรือก่อนข่าวก็ดี ก็ต้องดูว่าช่วงตลาดภาคบ่ายจนถึงเย็นเนี่ยจะมีการขยับขับเคลื่อนราคาบ้างไหม หรือจะยังไม่มีอะไรขยับเลยรอวิ่งข่าวอย่างเดียวนะ ทีนี้คนที่มีออเดอร์ sell มานะครับ ไม่ว่าจะ sell ตรง ยี่สิบ ยี่สิบแปด สามสิบสี่ หรือสูงกว่านั้นก็ดี จุดแตกหักจริงๆแล้วก็คือโซนแนวต้านตรงนี้ก่อน หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ นะครับ แนวต้าน หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ เป็นแนวต้านจุดแตกหักชุดที่หนึ่ง แต่ชุดที่ผมมองว่ามีนัยยะที่สุดคือ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ นะครับ จะเป็นจุดแนวต้านที่มีนัยยะสำคัญมากกว่าโซน หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ ที่มันทั้งแหลมทั้งกวาดนะไป สามสิบห้า แล้วลงมา สามสิบ ลงไป หนึ่งพันเก้าร้อยสิบห้า แล้วก็เด้งมา ยี่สิบแปด ก็ไม่ผ่านโซน สามสิบ บริเวณนี้อยู่ดี ดังนั้นผมมองว่า ใช่ทุกคนเห็นเหมือนกันว่า หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ เป็นแนวต้านแนว trend line สำคัญ แต่ผมกลับมองที่โซน หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ จะเป็นจุดที่สำคัญกว่านะครับ ว่าตรงนั้นแหละจะเป็นตัว confirm ว่า สัปดาห์หน้า จะเล่นโซน หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ ถึง แปดสิบ หรือจะเล่นโซน หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อย กันแน่นะ คนที่ติดเหวอยู่ข้างล่าง ที่ติดต่ำกว่า หนึ่งพันเก้าร้อย เนี่ย ได้ลุ้นแล้วนะ ได้ลุ้นจะหลุดนะครับ เพราะว่าเมื่อวานเนี่ยก็ลงไปถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสาม นะ สองทีแล้วเด้งขึ้นเด้งขึ้น มาพักอยู่โซน หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ ดังนั้นถ้าตอนนี้ติดเหวอยู่ข้างล่างเนี่ยที่ต่ำ หนึ่งพันเก้าร้อย เนี่ย หรือประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยห้า หนึ่งพันเก้าร้อย ถ้วนเนี่ย มีสิทธิ์หลุดได้ ถ้าไม่ผ่าน หนึ่งพันเก้าร้อยสิบห้า คืนนี้ก่อนข่าว หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบห้า ตรงนี้จะเป็นโซนแนวต้านชุดที่ ลุ้น ถ้าไม่ผ่านยังทุบลงต่อด้วยข่าวได้นะครับ เอ่อ คนที่ถือ sell อยู่ก็เหมือนกัน ก็ สิบ สิบห้า สองต้านนี้อย่าให้ผ่าน หลังจากนี้ถ้าข่าวมาแล้วทุบไหลหลุดก็ถือได้ต่ออีกชุดหนึ่งนะ ส่วนคนที่ไม่มีออเดอร์มานะ คนที่ไม่มีออเดอร์มาตอนนี้ ถ้าคำแนะนำผมนะ เล่นสั้น กรอบระยะ ห้าถึงเจ็ด เหรียญไปก่อน ก่อนข่าวจะเกิด ตอนนี้มันอยู่ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ นะ มันเป็นแนวต้านชุดหนึ่งก็จริงอ่ะ เดี๋ยวรอเผื่อมันไหลลงไปโซน หนึ่งพันเก้าร้อยหก หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ด แล้วค่อยไป buy โซนนั้น ใกล้ๆ หนึ่งพันเก้าร้อยห้า นะ ถ้าขึ้นมาทำกำไรปิดหนีก่อนก็ได้ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสอง อาจจะไม่ผ่าน สิบห้า เหมือนเดิม แล้วก็ปิด buy ไปเปิด sell โซน หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ ถึง สิบห้า ใหม่ ลงมาอีกทีก็ปิดอีกชุดหนึ่ง ปิดฝั่ง ปิดฝั่ง sell แล้วก็อาจจะไม่เล่นแล้ว อาจจะรอข่าวก็ต้องดู timing เอาว่า อาจจะได้แค่สองรอบ เดี๋ยวถ้าเนี่ย ช่วงเที่ยงถึงเย็น หก ชั่วโมงนะ สมมุตินะ อาจจะลงมา หนึ่งพันเก้าร้อยหก เก้าร้อยห้า อาจจะแหย่ buy ชุดหนึ่ง แล้วก็ขึ้นมา หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ด หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเอ็ด ปิด ใช่ไหม แล้วก็มา sell ใหม่ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ ถึง สิบสาม โซนเนี้ย sell ปุ๊บก็ต้องลุ้นว่ามันจะไหลไหม ถ้าไหลลงมา สองสาม ชั่วโมง ให้เวลาเขาเดินทางนะครับ ขึ้นลงชุดหนึ่งอาจจะใช้เวลาประมาณสักอย่างละสามชั่วโมง มันก็จะพอดิบพอดีประมาณสักหกชั่วโมง ตั้งแต่เที่ยงถึงหกโมงเย็นก่อนข่าวทุ่มหนึ่งนะ แล้วเดี๋ยวเรา โอ้แต่วันนี้ผมไม่ได้ไลฟ์นะ ผมลืมบอก จริงๆผมบอกเมื่อคืนแล้ว แต่ว่าย้ำในคลิปนี้อีกทีว่า วันนี้ผมไม่ได้ไลฟ์นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวช่วงสามทุ่มผมยังไม่ถึงบ้านหรอกนะ สาม วันนี้น่าจะถึงบ้านประมาณสี่ทุ่มก็คงไม่ได้ไลฟ์แล้วนะ นอกจากคันไม้คันมือจริงๆ ถ้าไหวนะ ถ้าไหว เพราะว่าเดี๋ยววันนี้ก็จะออกจากโซนสกลนครประมาณสักสี่โมงเย็น ไปถึงโซนกรุงเทพก็น่าจะประมาณทุ่มหนึ่ง แล้วเดี๋ยวมีพอดีว่าต้องเข้าออฟฟิศต่อไปเตรียมงานของวันวันเสาร์นะครับ ก็ไม่น่าจะหลุดไปจากโซนราคานี้สำหรับคำแนะนำตอนนี้นะ หลังจากข่าวออกแล้ว ผมอาจจะทำคลิปให้ เพราะผมน่าจะลงถึงดอนเมืองพอดีประมาณทุ่มหนึ่งนะครับ อาจจะทำคลิปให้ช่วงสักสองทุ่มสามทุ่มตอนที่ผมไม่ได้ไลฟ์แหละ อาจจะทำ Shorts หรือทำอะไรเงี้ย อัปเดตให้ฟังสั้นๆนะ ส่วนทองแท่งไทยนะครับ ผมไม่ลืมทองแท่งไทยเนี่ย ด้วย ด้วย rate ค่าเงินด้วยดอลลาร์อยู่โซน หนึ่งร้อยสามจุดหนึ่ง เอ่อ แล้วก็บาทอยู่โซน สามสิบห้าจุดสองห้าสองหก เนี่ย spot รักษาโซน หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ เนี่ย ดังนั้น วันนี้ทุกอย่างมันคือตัวตัดสินจริงๆด้วยข่าวนะครับ ไม่ว่าจะออกในรูปแบบไหน ผมก็ยังเชื่อมั่นเหมือนเดิมว่า อืม ทองแท่งไทยยังได้เปรียบทั้งสองฝ่าย ต่อให้ spot ลง นั่นหมายความว่าดอลลาร์แข็ง พอดอลลาร์แข็งจะทำให้ค่าเงินบาทอ่อน และยิ่งค่าเงินบาทถ้าอ่อนมากๆ ไป สามสิบหก ไป สามสิบเจ็ด ไป สามสิบแปด ต่อให้ spot ลงไปเล่นโซน หนึ่งพันแปดร้อย หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบ อะไรเงี้ย แท่งไทยจะลงมากไม่ได้ เผลอๆจะขึ้นเอาด้วย นี่คือแต้มต่อนะครับ แต้มต่อจากการที่เราได้ rate ค่าเงินบาทอ่อนช่วย แม้ว่า spot จะลงก็ตาม ส่วนคนที่จะเล่นสั้นสำหรับแท่งไทยนะ ผมว่าหลังจากวันนี้เล่นได้ เพราะมันจะทลายกรอบโซน หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ ยี่สิบ สามสิบ ตรงนี้แหละ ให้มันทลายโซนไปก่อนแล้วเราอาจจะไปตามเล่นวันจันทร์ก็ได้นะ แล้วก็อย่างอื่นผมคิดว่าไม่น่ามีอะไร นะน่าจะน่าจะครบถ้วนแล้ว แถมท้ายนิดนึงตระกูล จี บี พี เหมือนเดิมแล้วกัน จี บี พี เจ พี วาย ก็เหมือนจะ sideway นะครับ ตอนนี้ผมเห็นกรอบราคา หนึ่งแปดสามจุดสอง ถึง หนึ่งแปดสามจุดแปด เป็นกรอบโซน sideway นะครับ จี จี เจ นะ ฟัง J นะครับ ก็เหมือนกัน กรอบแนวรับ หนึ่งหกศูนย์จุดห้า ต้านที่ หนึ่งหกหนึ่ง นะครับ ประมาณ ห้าร้อย จุด ยู เอส ดี เจ พี วาย เดี๋ยวพักไว้ก่อน เอาไว้ให้มันพ้นข่าวคืนนี้ แล้วเดี๋ยวค่อยดูทรงอีกทีหนึ่ง แม้ว่ามันจะดู sideway down ลงมาก็ตามนะ ตัวอื่นๆเนี่ยอย่าง แคท J หรือ แคท J เนี่ยไหลมาแล้วนะครับ แคท J ไหลมาแล้วไม่ทันแล้วนะครับ เอ็น เจ ก็ ก็ยัง sideway down ยังกักกักอยู่ อย่าเพิ่งไปทำอะไรกับมัน เอ เจ ก็ไหลมาแล้วไม่ทันแล้วนะครับ แล้วก็ อี ยู อาร์ เจ พี วาย ก็ มองเป็น sideway อยู่ โซนแนวรับ หนึ่งห้าหก ห้าร้อย แนวต้านที่ หนึ่งห้าเจ็ด ถ้วนนะ กรอบ ห้าร้อย จุด ประมาณ สาม คู่ที่เอ่ยไปก็จะเห็นโซน sideway อาจจะเล่นได้ก่อนข่าว Non-Farm นะครับ buy ที่แนวรับไปปิดโซนแนวต้าน sell ที่แนวต้านลงมาปิดโซนแนวรับ เห็น สาม ตัวนะ อี ยู อาร์ เจ พี วาย จี บี พี เจ พี วาย แล้วก็ ฟรัง J อ่ะ วันนี้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเหมือนเดิมถ้าช่วงสามทุ่มผมสะดวกทำคลิป Short ให้อัปเดตราคาโซนสำคัญหลังจากที่ข่าว Non-Farm ออกตัวเลขไปเรียบร้อย ราคาวิ่งไปเรียบร้อยเนี่ย ผมอาจจะมาอัปเดตให้เป็น Short กับ Reels ใน Facebook แล้วก็ YouTube นะวันนี้จะไม่ลืมอัปเดตลงใน Facebook ให้เมื่อวานนี้ลืมอัพคลิปลงให้ใน Facebook นะครับพอดีว่า อัดคลิปเสร็จแล้วก็ออกไปเดินทางไปเที่ยวต่อเลยนะอ่ะวันนี้ขอบคุณที่ติดตามมาถึงช่วงท้ายนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ผมได้เหมือนเดิมแล้วก็มีปุ่ม Super Thanks ส่งกำลังใจให้ผมในการทำคลิปดีๆ และไลฟ์แบบมีประโยชน์ออกไปได้เหมือนเดิมครับ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย